สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับ แต่ว่ามีงานแปลง เดี๋ยวพามาดู เอ่อ เล็กๆน้อยๆที่หลายคนมองข้ามนะครับ นี่ก็คือเอ่อ ปัญหาหลายคนก็น่าจะเจอนะครับ หลายคนน่าจะเจอ ไดชาร์จครับ เอ่อ ไดชาร์จชอบไหม้ ไดชาร์จมีปัญหา เอ่อ คันนี้ คันนี้ไดชาร์จอยู่ท้าย ลมตีมาครับ ลมตีฟางมา แล้วก็ฝุ่น นะให้เห็นภาพนะครับนี่ เห็นไหมพัดลมไหมครับพัดลม มันจะเป่าท้ายเครื่องมา แล้วมันก็จะยัดเข้า ตูดไดนะครับนี่ เนี่ย ยัดเข้า ยัดเข้าฝุ่น ฝุ่นก็จะเขลือยัดเข้า เอ่อมีปัญหาเศษฝุ่นเข้าพวกไดโอดพวกทองกดลวด แล้วก็หนุนหนุนขึ้นมา ตึก เนี่ยท่อไอเสียครับ ก็ไฟไหม้ตูดหลายรอบแล้วคันนี้ก็จะมีปัญหาบ่อยครับ นี่แต่ก่อนเดินสายไฟลงเนี่ยเนี่ยช่างตามแก้ให้ใหม่ ผมสั่งเอาขึ้นเนี่ย ก็แก้ปัญหาหน้างานครับ นี่ยังไม่จบนะครับ อันนี้ลงมาก็ต้องมาเป่าตูดทุกๆอุ้มเลย เวลาเทข้าว ก็เดี๋ยวพามาดูครับเล็กๆน้อยๆที่เอ่อเจ้าของอู่ใส่ใจ ก็ เนี่ย พี่เชษจะย้ายให้นะครับนี่จะย้ายไดชาร์จให้ นี่ ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือว่า เอ่อเปอร์เซ็นต์การโดนฝุ่นโดนน้ำหรือว่า เอ่อไดชาร์จ จะเสียบ่อยนี่น้อยน้อยมากครับนี่เขาจะเดินก็จะมีแค่สายไฟวัดความร้อนขึ้นไปแค่เนี้ย เนี่ย เนี่ยพี่เชษก็จะย้ายไดชาร์จมาไว้นี่นะครับ ข้อดีคือถ้าไดชาร์จเสียเนี่ย ปุ๊บถ้าไดชาร์จตัวนี้เสีย เราสามารถ ถอดไดชาร์จออกไปซ่อมได้เลยครับ ถอดถอดไปซ่อม ถอดไปซ่อมแล้วเราก็เกี่ยวรอได้ครับเพราะว่ารถสตาร์ทติดถ้าเป็นกลางวันนะ แต่ถ้าไดชาร์จอยู่ตรงเนี้ย เราถอดไดชาร์จออก เราไม่มีลูกรอกเราก็ต้องจอดจอดรถนะครับต้องจอดรถเพราะว่าไม่มีลูกรอกดึงปั๊มน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไม่มีลูกรอกดึง ร้อยทั้งร้อยครับไม่มีใครทำไว้หรอกครับ แต่ ของผมเนี่ยไดชาร์จตัวนี้มันเสียครับมันเสีย ผมก็พกติดรถไว้ ผมไม่ผมไม่เอาไปเอาไว้บนเทรลเลอร์นะนี่ไดชาร์จนี้มันเสีย ผมก็พกติดบนเทรลเลอร์ไว้เพราะว่า ถ้าไดชาร์จเสียผมก็ถอดตัวเนี้ย ไป ไปใส่แทนเพื่อที่จะดึงปั๊มน้ำ ก็แปลงมาแล้วครับนี่แปลงผมก็เลียนแบบเพชรเจริญเลยเอามาไว้ตรงนี้แล้วจะถอดสายพานเส้นนี้ออกเพราะว่า มันไม่จำเป็นหรอกครับมันสองเส้นก็เหลือๆแล้วครับเพราะว่า เพชรเจริญตั้งแต่คันนี้ตั้งแต่เป็นรถมาก็มีแค่สองเส้นครับก็ไม่เห็นเดือดร้อนเลยก็ไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนสายพานเส้นนี้ไม่เคย นี่ก็เป็นเอ่อ เล็กๆน้อยๆที่เขาจัดให้ ถามว่าจำเป็นไหม ผมมองว่าบางคนก็ อ่ะ ตาม ผมใช้มา ตั้งแต่ซื้อรถมาก็ไม่เคยเสียไม่เคยมีปัญหาเนี่ยครับพอ พอทำคลิป แบบเชิงความรู้ซะหน่อยเนาะก็ผมใช้มาตั้งกี่ปีแล้วไม่เคยเป็นไรไม่เคยเสียไม่เคยอะไรครับนี่ก็เราเล่าเผื่อครับ บอกสู่ฟังเนาะ ก็มีหลายอย่างเหมือนเจ็ดร้อยเหมือนกัน ผมใช้มาไม่เคยมีปัญหา <laughs> เราเจอปัญหาเราเล่าให้ฟังครับเราเล่าให้ฟังอะไรดีไม่ดีเราเล่าให้ฟังดีไม่ดีแล้วแต่คุณครับคุณไม่ต้องมาทำตามผมครับผมแค่ทำคลิปหรือว่าทำคอนเทนต์นี่มันเป็นอาชีพของผมครับผมก็เล่าสู่ฟัง ดีไม่ดีก็เอาเพจเอาหรือว่าไม่ดีอันนี้ก็ เราก็ให้เครดิตเพชรเจริญเขาเพราะว่า เขาเราสั่งเราสั่งเขาทำให้ไม่สั่งเขาก็ไม่ทำเพราะว่า มันก็ต้องเพิ่มต้นทุนเพิ่มความวุ่นวายเขาไปอีกเนาะ นี่เราสั่งเขาทำให้ก็ ให้เครดิตเขา ถือว่าเออเล็กๆน้อยๆเขาใส่ใจลูกค้าลองไปสั่งอู่ใหญ่ๆดูสิอู่ดีใหญ่ดังๆดูดิ ทำเองที่บ้านเขาก็ทำเอง แล้วก็ว่า แค่นี้ก็ไม่มีรถขายแล้วไม่ต้องมาสั่งโน่นสั่งนี่เสียสเปคเสียเวลาช่างเขามันก็จริงครับจริงจริงเขาครับ อืม ถ้ามันไปอยู่นู่นมันก็ดีแต่บางคนก็เอาไว้เอ่อ ข้างนู่นข้างหม้อน้ำข้างพัดลมแต่ผมมองว่า ถ้าเอาไว้ตรงนู้นอ่ะ ผมว่ามันรอบจัดไปเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นสิบสองหรือเปล่าสิบสองขับ สิบสองขับสี่ขับสามน่ะแล้วมันจะรอบจัดแล้วสายพานเส้นเนี้ย ค่อนข้างจะมีปัญหาบ่อยแล้วก็เปลี่ยนยากครับสายพานพัดลมเส้นเนี้ย เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เขาก็เดินเก็บสายไฟให้อย่างดีเลยนี่ก็ไปกับชุดคลายคอเลย ชุดไดคลายคอเขาก็ทำให้ <coughs> หลายอู่ไม่มีครับหลายอู่ไม่ทำให้ ต้องเพิ่มตังค์ แต่บาง เอ่อ น่าจะห้าสิบห้าสิบมั้งที่ไม่มี ชุดไดคลายคออันนี้เจ๊ก็ไม่ได้เอาเพิ่มนะไม่เพิ่มไม่ต้องเพิ่มตังค์ ก็เป็นในรุ่นมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว อ่าอู่นี้ก็มีคลายคอ นี่ผมก็ ไม่รู้เป็นไรบ่อยไม่เป็นนะก็ดูนะครับ เอ่อเพชรเจริญตอนนั้นไม่มีอ่ะ ไดคันนี้อ่ะหมดไปสามลูกครับไดชาร์จอ่ะหมดไปสามลูกเลยหนึ่งสองลูกเก่าทิ้งแล้ว เป็นไดใหญ่อันนี้ลูกที่สองนี่ลูกที่สาม เนี่ย ก็ ลูกละห้าพันห้า ผมไปบางร้านแถว เอ่อแถวสวน เจ็ดพันห้าของแท้พี่โอ้ย เจ็ดพันห้าผมบอกเดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อนนะแล้วผมก็ไม่เอาผมก็ไปเอาที่ร้านขายอะไหล่ทั่วไปก็ ห้าพันห้า ก็ขายให้ห้าพันห้า ประมาณนั้น ถ้าถ้าเราทันเรารู้ราคาอะไรก็ อย่าไปซื้อครับเสียเปรียบมันเสียเปรียบเกินมันกดเกินบางทีร้านร้านใดก็ มองหน้าเราเป็นต่างถิ่นแล้วไม่รู้ไม่รู้หน้าหน้าตาไม่คุ้นก็ ชาร์จอย่างเดียวบวกอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ไหว อืมผมก็จะแปลงมา ก็จะแปลงแล้วจะเดินสายไฟมา แปลงมาไว้เนี่ยแล้วจะเอาสายพานเส้นนี้ออก เส้นนี้ออก แล้วก็จะดึงตรงเนี้ยเหมือนกัน นี่ก็ ขออนุญาตเพชรเจริญ <laughs> ก๊อปก๊อปอะไรมันดีก็ทำตามครับแล้วก็ ให้เครดิตเขา อืม นี่ก็จะถึงงานพิจิตรแล้วเนาะงานโชว์รถเกี่ยวก็อยากไปครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ต้นทุนสูงครับ <laughs> เดินทางถ่ายคลิปเราไม่ได้มีค่าเดินทางมีอะไรครับเราไกลจากนี่ไปห้าร้อยกว่าโลเลย ก็ เผื่อใครอยากทำก็แล้วแต่ชอบนะไม่ชอบก็แล้วแต่ อะไรมันดีผมก็แนะนำครับ แต่เชื่อเถอะร้อยทั้งร้อยน่ะพอผมทำคลิปไป มันก็จะมีคำถามกับคอมเมนต์กลับประมาณว่า ใช้มาห้าปีสิบปีไม่เคยเป็นไรไม่เคยเสียไม่ไม่เห็นเป็นไร มันมันบ่เสียก็ดีไปครับแล้วก็บางอย่าง บางอย่างผมก็เอ่อ คอมเมนต์ไปก็บอกว่าตรงนั้นมีปัญหาตรงนั้นมีปัญหา แล้วก็จะมี feedback ครับ ทำไมคันอื่นไม่เป็น <laughs> พอเราแจ้งปัญหาบอกว่าทำไมคันอื่นไม่เป็นบางทีก็ผมก็เครื่องๆนะ เหมือน แทนที่เราเราแจ้งปัญหาตรงนี้แล้วจะกลับไปดูแล้วก็แก้ไข อย่างที่เราคนใช้งานจริงเรามีปัญหา สุดท้ายก็ เราเหมือนเป็นคนมีปัญหาเอา <laughs> มันก็มีครับมันก็มี บางทีนิดๆหน่อยๆก็มีปัญหา อะไรไม่ดีผมก็แก้แก้ไปก็นี่ผมตัดตูดนี่เห็นไหม ผมว่าไม่สวยช่างมันครับ มันไม่สวยช่างมันนี่ผมตัด ตัดทิ้งเลย เอ่อเพราะอะไรครับ เนี่ยมันมันหักมาเยอะกันเนี่ยแต่ก่อนมันมันหักมาอยู่เนี่ยเนี่ยมันหักมาอยู่เนี่ย แล้วเกี่ยวข้าวฟางไปนู่นมันเลยรถไปเนอะ มันเลยรถไป ผมก็แก้ ไอ้ตามสูตรดีไม่ดีผมก็ไม่รู้ผมชอบอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับ เพราะว่า ถ้าจะเอาลิ้นลงลิ้นลงนี่ฟางมันลงตรงนี้นี่มันลงมันลงต่ำเกินอ่ะ เวลาแทงหน้าแทงอะไรมันก็ยากโยกยาก ผมเลยตัดเลยไม่สวยช่างมัน นี่ก็เลยประมาณเนี้ยเนี่ย นี่แต่ละอู่ก็ทำไม่เหมือนกันครับมันก็มีข้อดีข้อเสีย มันก็ไม่ซีเรียสครับเนี่ย เขาก็ทำ เขาก็มีชุดเลนซับให้ เนี่ยไม่ได้ล้างเลยรถนี่ ว่าจะไปเกี่ยวข้าวโพดก็ไม่ได้ไปก็เลยไม่ได้ล้าง ก็เลยทำไปทำมาเลยไม่ได้ล้างเลย แล้วก็จะลองไปเกี่ยวข้าวแล้วครับ ก็อีกหนึ่งปัญหา หน้างานง่ายๆครับสำหรับ ไปสิเฮ็ดก็เฮ็ดเอาบ่เฮ็ดก็แล้วแต่ครับรถเจ้าแล้วก็ เฮ้ย บอกตามตรงผมก็ทำทำไปงั้นแหละครับ ที่จริงอ่ะบางที เรื่องวันนี้เชื่อว่าหลายคนก็ เจอเหมือนกันอ่ะผมท้าเลยถ้าไดชาร์จตัวนี้เสียทุกคนก็ต้องถอด ถอดไปซ่อมหน้างานแล้วประเด็นก็คือว่า ต้องมีครึ่งวันอ่ะ ต้องมีครึ่งวัน ที่จะไปซ่อม ไดชาร์จ ครึ่งวันเงินหายไปเท่าไหร่ครับ ถ้าเราแปลงมามันก็จบ มันก็ ช่วยปัญหาปีที่แล้วคันนี้เน่ะ ลมมันมาตีครับแล้วมันค้างค้างนี่ฟางมันก็มาหนุนหนุนหนุนขึ้นท่อนี่ เสียเพชรวิ่งจนจะเป็นลมครับ คนขับไม่รู้ครับ ก็ดีนะผมพกเนี่ยนี่มีไว้ก็ดีนะนี่ผมพกไว้สองถังเนี่ย สเปรย์ดับเพลิงนะผมพกไว้ ผมพกไว้เลย ใครคิดยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมว่า อุบัติเหตุอะบางทีเงินแค่หลักร้อยเองครับ แลกกับรถราคาหลักล้านนะมันไม่คุ้มนะ ก็ เล่าสู่ฟังครับนี่คือผมเจอมาหลายรอบแล้วครับสำหรับที่ไฟไหม้รถหนึ่งตั้งแต่ ไฟช็อตไฟช็อตแล้วก็ฟางไหม้เอ่อ เอ่อเศษ ขี้รีบค้างท่อไอเสียเนี่ย ค้างท่อไอเสียไฟไหม้ได้ แล้วก็ไฟช็อตแล้วก็เชื่อม สะเก็ดไฟร่วงใส่น้ำมันไฮดรอลิกนี่ไฟไหม้เจอกันพกไว้ก็ดีครับ นี่ผมจะพกไว้ทุกคันเลย คันนี้ก็พกไว้ นี่คันนี้สองถังเลย นี่คันนี้พกไว้พกไว้ ข้างบนอีกในลังอีกพกไว้เลย กันเลย มันไม่คุ้มครับ นี่ก็เป็นของ อาชีพ เอา เล่าสู่ฟังครับดีไม่ดีแล้วแต่คุณครับ <laughs> สวัสดีครับ